แนวทางการประเมินวิทยานิพนธ์เป็นแนวทางการประเมินงานวิจัยที่ประกอบไปด้วย 2 ส่วนนะคะ ส่วนที่ 1 ค่ะ การประเมินงานวิจัยในภาพรวม และ 2 ค่ะ การประเมินในแต่ละส่วนของงานวิจัยค่ะ หัวข้อแรกค่ะ การประเมินงานวิจัยในภาพรวม เป็นการพิจารณาส่วนประกอบของงานวิจัย และความสัมพันธ์ของงานวิจัยค่ะ ประเด็นที่ 1.1 นะคะ การประเมินส่วนประกอบของงานวิจัย โดยพิจารณาว่ามีส่วนประกอบ 3 ส่วนหรือเปล่า ส่วนที่ 1 คือส่วนนำเรื่องประกอบด้วยปกบทคัดย่อคำนำ กิตติกรรมประกาศ สารบัญ สารบัญตาราง และสารบัญภาพประกอบค่ะ ส่วนที่ 2 ค่ะ คือส่วนเนื้อเรื่องประกอบด้วย 1 บทนำ ซึ่งบทนำได้แก่ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา วัตถุประสงค์ในการวิจัย สมมติฐานในการวิจัยค่ะ ขอบเขตในการวิจัยนะคะ ข้อตกลงเบื้องต้น ข้อจำกัดของการวิจัย นิยามศัพท์เฉพาะและประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับค่ะ 3 ค่ะ ระเบียบวิธีการวิจัย ประกอบด้วยแหล่งข้อมูล เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย การเก็บรวบรวมข้อมูล แล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ 4 ค่ะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล 5 สรุปผลการวิจัย อภิปรายและข้อเสนอแนะนะคะสำหรับส่วนที่ 3 ส่วนสุดท้ายค่ะ ประกอบด้วยบรรณานุกรมและภาคผนวกนั่นเองค่ะ 1.2 ค่ะ การประเมินความสัมพันธ์ของงานวิจัย การประเมินความสัมพันธ์ของงานวิจัยนะคะ จะเป็นการพิจารณาความสัมพันธ์ 8 ประการดังต่อไปนี้ค่ะ ประการที่ 1 ค่ะ ชื่อเรื่องกับประเด็นปัญหาการวิจัย 2 ค่ะ ชื่อเรื่องกับวัตถุประสงค์ของการวิจัย 3 ค่ะ วัตถุประสงค์การวิจัยกับสมมติฐานของการวิจัย 4 ค่ะ ประเด็นปัญหาการวิจัยกับวัตถุประสงค์ของการวิจัย และสมมติฐานของการวิจัยค่ะ 5 ค่ะ วัตถุประสงค์การวิจัย สมมติฐานของการวิจัย และสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ 6 ค่ะ ประเด็นปัญหาการวิจัยกับการทบทวนวรรณกรรม 7 ค่ะ วัตถุประสงค์การวิจัยกับระเบียบวิธีวิจัย 8 ค่ะ วัตถุประสงค์ด้านการวิจัย สมมติฐานการวิจัย และผลการวิเคราะห์ข้อมูล การประเมินในแต่ละส่วนของงานวิจัยนะคะ เป็นการพิจารณาส่วนประกอบของงานวิจัยอย่างละเอียดค่ะ จากส่วนประกอบ 3 ส่วนในแต่ละส่วนมีการประเมินดังนี้ค่ะ ส่วนที่ 1 คือส่วนนำเรื่องจะพิจารณา 1 ค่ะ การนำเสนอส่วนนำเรื่องประกอบด้วยหน้าชื่อเรื่อง บทคัดย่อ บทคำนำ และหรือกิจกรรมประกาศ สารบัญ สารบัญตาราง สารบัญภาพประกอบค่ะ 2 เนื้อหาและการใช้ภาษามีความหมายเหมาะสมเพียงใด 3 ค่ะ หัวข้อในสารบัญเลขที่และชื่อในสารบัญตาราง สารบัญภาพประกอบ มีการเรียงลำดับสอดคล้องกันหรือไม่ ตรงตามที่เลขหน้าที่ระบุในงานวิจัยหรือไม่ค่ะ 4 การนำเสนอถูกต้องตามรูปแบบที่กำหนดหรือไม่นะคะสำหรับชื่อเรื่องค่ะ มีการประเมินชื่อเรื่องวิจัยดังนี้ค่ะ 1. ชื่อเรื่องมีความชัดเจนและรัดกุมเพียงใด ไม่กว้างหรือไม่ซับซ้อนเกินไปนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ ไม่แคบมากและตรงกับปัญหาการวิจัยหรือไม่ 2 ค่ะ ชื่อเรื่องบอกความหมายและแนวทางการวิจัยหรือไม่นะคะ อายุประเภทของงานวิจัย ตัวแปรอิสระและตัวแปรตามหรือไม่ค่ะ 3 ค่ะ ชื่อเรื่องบอกถึงขอบเขตของปัญหาได้แค่ไหน มีการซ้ำซ้อนกับงานวิจัยที่มีผู้ทำมาก่อนหรือไม่นะคะ 4 ค่ะ ชื่อเรื่องสามารถหาคำตอบด้วยวิธีวิจัยได้หรือไม่